ครับผมวันนี้จะพาทำที่ชาร์จจากจากตัวแบตเตอรี่ของสว่านอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นแบบนี้นะครับ นี้มีเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ เป็นลูกหมูไฟฟ้าแล้วก็สว่านไฟฟ้าก็จะมี สิบเจ็ด โวลต์แล้วก็ที่เราใช้กันทั่วไปคือ สิบเจ็ด โวลต์กับ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับนี้ผมก็จะมาพามาทำตัวนี้เป็นโมดูลนะครับที่ใช้แปลงไฟนะครับตั้งแต่ หก โวลต์ถึง สี่สิบ โวลต์เป็น ห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ สาม แอมป์นะครับเดี๋ยวผมเอาข้อมูลมาขึ้นให้ดูนะครับเดี๋ยวลองหาใน Lazada นะครับตัวนี้มีขายครับ สายช่างน่าจะชอบนะครับคลิปนี้เราสามารถแปลงจากแบตเตอรี่พวกนี้มาชาร์จมือถือเราได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาทำนะครับง่ายๆนะครับตัวนี้เราหาซื้อได้ตาม Lazada นะครับหาลิงก์มาให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ที่เป็นที่เราซื้อมาก็จะได้แบบนี้นะครับ โมดูลในซองแบบนี้ แกะออกมาก็จะประมาณนี้ก็จะมีบวก ขั้วบวกนะครับขั้วบวกนะครับเห็นไหมครับขั้วบวกขั้วลบถ้าถ้าเราใส่แล้วอย่าอย่าให้มันผิดขั้วนะครับ ปัญหาผมเคยลืมแล้วครับใส่ผิดขั้ว เป็นไงระเบิดเพราะแต่ละรุ่นของสว่านนะครับก็เราก็มาร์กไว้แล้วกันนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับสิบเจ็ดโวลต์กับยี่สิบเอ็ดโวลต์จะอยู่คนละฝั่งนะครับ ตระกูลยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับตัวนี้ของแต่ละอันนะครับ ตัวนี้เป็นของไอ้เครื่องฉีด ฉีดแรงดัน ฉีดแรงดันที่ล้างรถนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฟ้าเหมือนกันตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับยี่สิบเอ็ดโวลต์เหมือนกันครับคนละคนละอันคนละขนาด แต่หลักๆพวกนี้จะเหมือนกันตรงที่ขั้วนะครับขั้วบวกจะอยู่ฝั่งนี้เหมือนกัน แล้วตระกูลที่จะเป็นตระกูลอ่าแปดโวลต์เอ้ยสิบเจ็ดโวลต์นะครับตระกูลที่สิบเจ็ดโวลต์นะครับก็จะเหมือนกันบวกจะอยู่คนฝั่งเดียวกันฝั่งขวาจะต่างกันตรงนี้นะครับแล้วจะเหมือนกันตรงจุดนี้ พวกสิบเจ็ดโวลต์กับยี่สิบเอ็ดโวลต์ขั้วจะอยู่คนละฝั่งนะครับ เวลาเราใส่ก็ ลองดูดีๆแล้วกันนะครับ อ่าอันดับแรกนะครับ เราก็จะมา หาสาย ที่เป็นอย่างนี้นะครับสายไอ สายไฟนะครับแข็งเบอร์ สองจุดห้า นะครับ เบอร์ สองจุดห้า มันจะยัดเข้ากับขั้วพวกนี้พอดีนะครับจะแน่นแต่แนะนำก็เบอร์ สองจุดห้า น่าจะพอดีนะครับประมาณนี้แล้วก็ปอก ปอกฝั่งที่จะเข้าตัวนี้สั้นๆหน่อยแล้วก็ฝั่งนี้ยาวๆเราสามารถอุปกรณ์พวกนี้เราสามารถ ดี ไอ วาย ไปใช้หน้างานได้นะครับ สำหรับที่เวลาเราแบตหมดหรือไปแคมป์ก็ได้ครับ เราก็สามารถต่อเป็นสายเดี๋ยวผมจะทำคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันใช้งานยังไง นี่ครับง่ายๆเลยครับแบบนี้ เราก็จะได้สายแบบนี้นะครับ บวกลบ พยายามอย่าลืมนะครับบวกลบ เน้นย้ำเลยนะครับบวกลบ อ่าเดี๋ยวลองก้อนนี้ดูนะครับ ก็บวกนะครับฝั่งนี้ก็ลบ นี้ผมเป็นการเทส ใช้งานให้ดูนะครับถ้าเราทำใช้งาน เราซื้อแบบหัวเป็นแบบตัวเมียก็ได้ครับจะมีขายอยู่นะครับตัวเมียของพวกสว่านพวกเนี้ย ไปหาซื้อมาแล้วก็ใส่เป็นบล็อกสวยๆก็ได้ครับ เดี๋ยววัดแรงดันดูนะครับนี่นะครับแรงดันได้ห้าโวลต์นะครับยังไม่มีกระแสไปจ่ายนะครับ อันนี้เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ เดี๋ยวผมลองชาร์จให้ดูว่าชาร์จได้หรือเปล่านะครับ ครับเข้าแล้วครับกินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับแต่ว่าตัวนี้มันใกล้เต็มแล้วครับมันเลยชาร์จได้น้อยเดี๋ยวผมพาไปดูไอตัวเจ็ดโวลต์นะครับ เป็นพวกสิบเจ็ดโวลต์นะครับดูขั้วนะครับขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้นะครับคนละฝั่งนะครับขั้วบวก บวกอยู่ฝั่งนี้นะครับ ใส่ให้ถูกนะครับไม่งั้นช็อตแน่ครับเสียแน่นอนอ่ะเราก็จะได้แบบนี้นะครับ นะครับเดี๋ยววัดแรงดันให้ดูครับ จะออกเท่ากันไหม อ่ะแรงดันมาที่ห้าโวลต์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปดู ห้าโวลต์นะครับ จะลอง ชาร์จดู อืมชาร์จเข้าแล้วครับกินกระแส เนี่ย ตัวนี้ แบตที่มันยังไม่เต็มนะครับตัวนี้เป็น power เอลำโพงบลูทูธเหมือนกันครับ ชาร์จได้ กินกระแสที่ ศูนย์จุดสาม แอมป์นะครับ แต่ว่ามันชาร์จเข้าไปแล้ว ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวผมลองให้อีกหลายๆแบบนะครับ ครับเพื่อนๆท่านใดที่มีสว่านเหลือใช้ที่บ้านนะครับแบตพวกเนี้ย ไม่ได้ใช้นานๆมันก็จะอาจจะเสื่อมได้นะครับก็มาลองเอามาแปลงเป็น ยู เอส บี ได้ครับสองขั้วครับตัวนี้เป็นสอง สองพอร์ตเลยนะครับใช้ได้ทั้งสองอัน เข้าทั้งสองอันเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองดูอีกก้อนแล้วกันครับอีกแบบหนึ่ง เน้นย้ำที่ขั้วครับ ขั้วบวกนะครับ บวก ถ้าเราต่อพยายามใส่สีให้มันถูกแล้วกันนะครับ เนี่ยบวก บวกอยู่ฝั่งนี้กับหัว วัดดูครับ อ่ะปล่อยมาที่ห้าโวลต์เหมือนกันนะครับ แรงดันห้าโวลต์เหมือนกัน ลองชาร์จดูครับ สังเกตว่าโมดูลตัวนี้ กระแส จะใช้ได้ตั้งแต่ห้าโวลต์จนถึงสี่สิบโวลต์นะครับ โมดูลตัวนี้ใช้งานได้ครับ สามารถแปลงไฟออกเป็น ห้า โวลต์เท่ากันหมด แล้วก็ชาร์จ ชาร์จเข้าที่อ่าตามแบรนด์ตัวนั้นเขาชาร์จที่ สาม แอมป์นะครับ แต่ผมว่าไม่ไม่น่าจะถึง มันอยู่ที่ สอง แอมป์นะครับ เยอะสุด ตัวนี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ สวย power bank จาก ตัว แบตเตอรี่สว่านนะครับ เขาเรียกอะไรล่ะ แบตเตอรี่เนาะ จากแพ็คแบตเตอรี่ ของอุปกรณ์พวกที่ใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับ เราก็มา ดี ไอ วาย ใช้งานได้ ลองดูอื่นครับบวก นี้ตรงจุดไม่ไม่ต้องคว่ำครับ ใช้ได้เลย ตัวนี้ดีกว่า เพื่อนๆคอมเมนต์มาครับ ใครอยากเห็นแบบผมแพ็คเป็นฐานสวยๆนะครับ เอาไว้ใช้งานกับแบตเตอรี่ ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเนี่ยเราก็ได้จำลองเดี๋ยวหาโทรศัพท์มาชาร์จให้ดูครับ ว่ามันชาร์จได้จริงนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองชาร์จโทรศัพท์ดูนะครับ นี่เป็น iPhone นะครับ อ่า เข้าเหมือนกันครับ ตัวนี้ อ่า จ่ายไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ไม่ถึงแอมป์ไม่ถึง หนึ่ง แอมป์นะครับ ก็ชาร์จอยู่แบตเตอรี่มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันก็จะชาร์จเข้าประมาณนี้ แต่ถ้าเราชาร์จที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ ตั้งแต่ สิบ นะครับ ก็จะกินกระแสอยู่ประมาณแอมป์กว่านะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ย ตัวนี้เป็น ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ตัวนี้เป็นตัววัด วัดกระแสและแรงดันเฉยๆนะครับ กระแสและแรงดันของ ยู เอส บี นะครับ ถ้าเราชาร์จจริงๆก็ไม่มีตัวนี้นะครับ ผมไว้วัดไฟนะครับ ตัวนี้ เนี่ยเสียบชาร์จได้เลย เนี่ยก็ชาร์จเข้าแล้วครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ลองหามาเล่นดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า ถ้าผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ สวัสดีครับ